สวัสดีนะครับ เพื่อนๆครูนะครับ วิชาเอกสุขศึกษาและพลศึกษาทุกท่านนะครับ เพื่อนพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ข้อสอบนะครับ ถือว่าเป็นแนะนำข้อสอบเนาะเกี่ยวกับข้อสอบที่เคยออกนะครับ การสอบครูนะครับ อันนี้ก็เป็นในตามภาพนะครับ เป็นตารางโซนนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดนะครับ ที่จะออกข้อสอบนะครับ นะครับ ในข้อสอบนะครับเขาก็จะมีถามนะครับ เช่นสมมุติว่าถามว่าโซน2นะครับ โซน2เนี่ย จะอยู่ในช่วงอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดเท่าไหร่นะครับ สมมติว่า 108 นะครับ ถึง 126 หรือ 108 ถึง 126 เนี่ยอยู่ในกี่เปอร์เซ็นต์นี่ในโซน2ก็จะอยู่ใน 60 ถึง 70% อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือถามว่าถ้าออกกำลังกายแบบลดน้ำหนักนะครับ ควรจะใช้อัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่อะไรก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีข้อสอบอีกแนวหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ มันจะถามเรื่องสูตรนะครับ การหานะครับเนี่ยก็เช่นนะนี่เป็นข้อสอบจริงของสพฐนะครับ ดูข้อ 159 นะครับ เขาบอกว่าอายุ 40 ปีครับ ต้องออกกำลังกายความหนัก 60% อัตราการเต้นหัวใจสูงสุด ก็คือคราวนี้ครับผมคิดมาแล้วนะครับ 108 ครั้งต่อนาทีนะครับ เป็นข้อสอบครูสพฐปี 66 นะครับ นี่เป็นข้อสอบจริงนะครับ อันนี้ผมเอามาจากในกลุ่ม ที่ผมจำมานะครับที่ไปสอบนะครับ ก็เอาลงมาในกลุ่มข้อสอบจริงไว้นะครับ คิดยังไงครับ ถึงจะได้ 108ถ้าเพื่อนๆที่รู้แล้วนะครับ ก็ผ่านได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะนี่เป็นแนะนำเพื่อนๆนะครับ พี่น้องชาวพลศึกษาสุขศึกษานะครับสูตรนะครับก็คือ 220 สูตรการหาอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ คือ 220 ลบอายุใช่ไหมอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะครับ ในข้อสอบก็จะส่วนมากเขาจะถามนะครับว่าสูตรการหาอัตราการเต้นของหัวใจคืออะไรนะครับ ก็ตอบไป 220 ลบอายุนะครับ แล้วก็คูณกับเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เอามาเข้าสูตรเลยนะครับ ดูที่ข้อ 159 นะครับเขาอายุ 40 ปีนะครับ แล้วก็เอา 220 มาลบกับ 40 ก็ลบปกติเลยนะครับ 0 ลบ 0 เหลือ 0 นะครับ 2 ลบ 4 ไม่ได้ก็ไปยืมมาเป็น 12 เนาะ อันนี้ก็เหลือ 1 ใช่ไหมครับ 12 ลบ 4 ก็เหลือ 8 โอเค 1 ไม่มีก็ดึงมาเป็น 180 อันนี้เราได้ 180 เลยไหม 220 ลบอายุได้ 180 เราก็เอา 180 นะครับ อันนี้ มาตั้งใหม่ แล้วก็มาคูณกับเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็คือเขาต้องการความหนักเท่าไหร่ ก็คือ 60% นะ ก็เอา 60 ส่วน 100 ก็คือ 60% ครับ โอเค เดี๋ยวดูวิธีคิดนะครับ วิธีคิดก็คือตัดศูนย์บนล่างก่อนนะครับ แล้วก็ตัดศูนย์บน ตัดศูนย์ล่าง แล้วก็ตัดศูนย์บนนะครับ ต่อไปก็เอา 6 มาคูณกับ 8 ก็ 6 8 ก็ได้ 48 ได้ 48 ก็ใส่ 8 เนาะ ใส่ 8 ทด 4 โอเค 6 1 6 ก็บวก 4 ก็เป็น 7 8 9 10 ก็เป็น 108 ครับคำตอบก็ได้แต่เท่ากับข้างบน โอเคนะครับ ก็จะมีวิธีคิดอยู่ 2 แบบนะ ที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งเหมือนเดิมเลย อันนี้จะเหมาะกับที่เป็นเลขที่มันไม่ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับข้อนี้แล้วกันนะครับ ก็ตั้งโจทย์เหมือนเดิมแบบนี้ครับ เราได้แล้วนะ 180หาร 100 ครับ ก็เอาอย่างนี้นะครับ ค่อยๆดูไป ก็เราจะไม่ตัดศูนย์แล้ว แต่เราจะเอาข้างบนนะครับ ข้างบนทั้งสองตัวเนี่ย 180 กับ 60 มาคูณกันก่อนครับ ก็คือ ก็วิธีการคูณนะ ก็เอาศูนย์มารอเลย มีศูนย์มีกี่ตัว มีศูนย์มี 2 ตัว 1 2แล้วก็ 6 8 ก็เหมือนเดิม 6 8 48 ใส่ 8 ทด 4 6 1 6 บวก 2 ก็เป็น บวก 4 ก็เป็นเอาละครับเข้าไป ก็เป็น 10 เหมือนกันใช่ไหมอันนี้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมครับ เราก็นับไป 0 0 ละ 1 2 นี่ก็จุดก็ตอบ 108 เท่ากันครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูนะ ผมข้อ 136 นะครับ เป็นข้อสอบจริงเหมือนกันนะ ลองทำดูนะครับ แล้วก็ลองคอมเมนต์คำตอบไว้ใต้ล่างนะครับ ถ้าใครคิดไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับ โอเค ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ